พร้อมไหม พร้อมไหม
พร้อมค่ะ เอาไม่มีเลย
ก็ไปตัวที่สามครึ่งตัวแล้วเอาเอาเอา เร็ว เร็ว เกือบแล้ว
ว้า
มามาสวัสดีครับผม
ค่ะ
ครับ เจอกันแล้วสองสาววันนี้มีเกมเกี่ยวกับกินมาให้อีกแล้วนี่ ปาบ แตงโม นี่ ปาบแตงโม มีแตงโมมาให้คนละหนึ่งชิ้นก็จะมีภารกิจให้ทำก็คือว่าแตงโมคนละหนึ่งชิ้นชิ้นหนึ่งก็ประมาณสักครึ่งลูกได้มั้ง ภารกิจแรกก็คือว่าจะให้กินให้เร็วที่สุดแล้วก็ให้ได้เม็ดออกมาให้ได้เยอะที่สุด
ทำยังไงก็ได้ให้ได้เม็ดเยอะที่สุด
ใช่ให้ได้เม็ดเยอะที่สุดวิธีการกินก็แล้วแต่คนจะ create หาวิธีกินยังไงก็ได้แล้วแต่จับเวลาเพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่จับเวลาเดี๋ยวมันก็จะเหมือนลำไยอะกินกันแบบใจเย็นเจี๊ยบ เอานะภารกิจแรกก็เอาสักสามนาที วันนั้นนาทีเดียวทำยังบุงก็แป๊บเดียวเอง
อ่ายังวงนะ
อันนี้เอาสักสามนาทีแล้วให้ได้เม็ดเยอะที่สุด
ทำไงก็ได้ให้ได้เม็ดมากที่สุด
เน้นเน้นเอ่อเน้นเม็ดอะใช้เวลาสามนาทีพอครบสามนาทีปุ๊บก็จบเลยเม็ดไม่นับเดี๋ยวไว้ลุ้นภารกิจต่อไปโอเคไหม พร้อมไหม พร้อมไหม
พร้อมค่ะ
พร้อมนะ เตรียมตัว ไป เอา เอาก็เอา
ไม่มองโอ้ยไม่มีเม็ดเลย ไม่มีเลยพี่พี่ซื้อแตงโมทำไมไม่มีเม็ด
เอานี่ไงก็เม็ดนี้ทั้งนั้นนี่ไง พี่จะรู้ไหมแล้วว่าข้างในเป็นยังไง นี่ไม่เน้นกินเน้นควักครับ
ไม่กินแตงโม
เอาไปกินแตงโมเอา ไม่รู้อะ
เดี๋ยวต้องกิน โอ้ยพี่เยอะจังอะ นี่มันเกี่ยวนะเนี่ยเธอเกี่ยวเลย
เฮ้ยมันต้องควักเยอะๆตอนเนี้ยผ่านไปเกือบนาทีละห้าสิบห้าวินาที
เหมือนปอบหยิบนะ
เออปอบ นาทีครึ่งแล้วครึ่งทางแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาทิ้งที่ทิ้งไปนะก็เยอะแล้ว
น้ำน่ะน้ำน้ำมันมองไม่เห็นเม็ดมัน
สองนาทีแปดเก้าวิครับ
ไหนเนี่ยเม็ดเม็ดจ้าเม็ด
เอาไม่มีเลย
โอ้
ไม่มีเลยนะเนี่ยเนี่ยหลงเนี่ยเนี่ยได้หมดได้หมดขอให้มันเป็นเม็ด
เม็ดแม่ขาวได้ไหม
ไอภารกิจต่อไปอะไรสำคัญ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
สองนาทีสี่สิบเอ็ดวิแล้
โอ้ ยจ้า
ว เดี๋ยวเราจะนับถอยหลัง สองหนึ่งศูนย์ปิดหมดจุด สามนาทีไปแล้วสามนาทีห้าแล้วโอ้ยเยอะอยู่ไหนของตาล
เล่นอะไร
ได้เม็ดเท่านี้ครับ ของบีมได้เท่านี้ครับสูสีนะ นี่ยังเหลือเยอะเลยนะ เดี๋ยวไปภารกิจต่อไปเดี๋ยวมีพี่พี่ให้ทำภารกิจต่อไปอาจจะงานละเอียดกว่านี้นิดนึงอีนี่เลอะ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 ไปละนะ โอเคภารกิจแรกเสร็จไปแล้วก็ได้เม็ดออกมาแล้วเนาะตาลได้มาประมาณขนาดนี้ กับเนื้อแดงๆอีกนิดหน่อย บีมก็ได้ เม็ดมาประมาณขนาดนี้จำนวนเม็ดน่าจะใกล้เคียงกันสูสีกัน แล้วก็ภารกิจต่อไปอันนี้คือการแข่งขันละ มันจะมีชื่อคือชื่อช่องเราเนาะว่า ijae Channel ก็คือจะมีสติกเกอร์อยู่ เดี๋ยวลอกสติกเกอร์ออกแล้วก็จะเอาเม็ดแตงโมของใครของมันอะ แปะ ไปที่ตัวหนังสือ ใครแปะครบก่อน ตามตัวอักษรที่ทำไว้อะคือชนะเอาเมล็ดของใครของมันที่เรางัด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 กันมาเมื่อกี้ อืมแปะเข้าไปโอเคไม่จับเวลาแต่ว่าใครเสร็จก่อนครบก่อนสำเร็จก่อนถือว่าชนะ โอเคไหม เตรียมตัว ไปเริ่ม
หนักมาก มีติด
เดี๋ยวนะ
มีติด ไม่ติดเลย
เอาละ
ติดไหม คุณพ่อ ทำไงก็ได้ให้เลี้ยงได้แต่ยกไม่ได้นะจ๊ะ
เออห้ามยก จริงจังเกิน คำแรกตัวอะไรอ่ะ
ไอ
เออ บีมบอกแกถามหนูนะ
งงตรงนี้
ไว้
ไปข้างในแล้วน่ะ
เอาละ แล้วเขาไปตัวที่สามครึ่งตัวแล้วเอาเอาเอา แต่เหมือนมันไม่เยอะมันก็เยอะนะเม็ดอะมันก็เรียงได้ <laughs> เอาแล้วแมวสวยอะเอาเอา <laughs> อยู่
อุ้ย
อยู่เร็ว อยู่ เกือบแล้ว
ว้าย
อยู่ เร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว
เสร็จแล้ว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 
อ่าเสร็จแล้ววางนิ่งๆไว้นิ่งเสร็จแล้วตาเสร็จแล้ว ของบิม อ่าเสร็จเหมือนกันอ่าอ่าได้อยู่ได้อยู่อ่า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  อืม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  อืมอืมอืม อ่ะอ่านได้อยู่ โอเค อืมสำเร็จอ่ะถือว่าสำเร็จทั้งคู่ใกล้เคียง หยวนหยวนไปนิดนึงเนาะ ใช่ไหม
ใช่มันลื่นนะ
อ่ะ ตันแต่ตันก็ชนะนิดนึง เอ่ออ่านให้ฟังหน่อยว่ามันคืออะไร
คือชื่อช่องนะคะ ijae Channel ฝากกดไลค์ฝากติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะคะ
อ่ะ ของหนูอ่ะบีมา
ijae Channel ฝากผลงานและติดตามด้วยนะคะ
ด้วยนะจ๊ะ ใช่ตัวไอไหม ใช่ตัวเจไหม
ใช่
ใช่ใช่ไหมใช่ตัวไอ โอเค คือจริงๆก็ไม่ได้อยากจะให้มาแข่งอะไรหรอกแต่แบบว่าหาอะไรมาให้ทำเพื่อที่จะได้โปรโมทชื่อช่องด้วย ก็ก็ถือว่าสำเร็จภารกิจทั้งคู่แล้วกัน สูสี ผ่านกัน นิดเดียวเนาะ ให้รางวัลทั้งคู่แหละ จะได้มีกำลังใจในการช่วยกันทำงานต่อไปอ่ะตาลพี่ให้ อ่ะบีมพี่ให้ โอเคสำหรับคลิปนี้ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง
ijae Channel
โอเคขอบคุณครับ